รายการที่ 15 15 เป็นลำดับรายการต่อไปค่ะ BMW ค่ะ 118i ปีจดทะเบียน2018 เครื่อง1,500เกียร์ออโต้ แอร์แบ็กและ ABS มาพร้อมแผ่นเคและมี Auto Safety Car Plus ให้นะคะ ชมพิจารณาสภาพได้ ราคาคันนี้เปิดประมูลเริ่มต้นในราคา 450,000 บาทค่ะ
เรียนเชิญได้ค่ะ
รับยืนยันราคาได้ 450,000
สนใจเปิดราคาเลยไหมคะหน้าลาน
ออนไลน์สวัสดีค่ะมาจากราคาเปิดราคาได้เลย 450,000 บาท
ใช่แล้วค่ะ เปิดก่อนมีสิทธิ์ก่อนในราคาเปิดค่ะ
รับเปิดยืนยันราคาได้ 30147 จอย bid มาแล้วสามารถกดรับราคายืนยันราคาได้ค่ะ
ออนไลน์กดเปิดราคาเลยไหมคะ
กดอีกทีขอบคุณมากค่ะ ออนไลน์กดรับราคามาแล้วไม่ท่านใดคำมากกว่าฉันค่ะ ท่านใดให้ราคาได้มากกว่าสามารถแข่งขันราคาได้ 450,000 บาทราคาตอนนี้สู้ต่อไปต่อตามราคาได้ 450,000 บาท 450,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
450,000 บาทนับสอง
นับสอง
450,000 บาทออนไลน์ 30147 หากมีมากกว่า 2,000 เก็บราคา 452 452,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
452,000 บาทนับสอง
นับสอง
452,000 บาทออนไลน์ 4,000 454,000 นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
454,000 นับสอง
นับสอง
454,000 บาทออนไลน์หมายเลข30147 มีมากกว่าไปสู้กดสู้ราคาได้ 456 456,000 456,000 บาทนับหนึ่ง 456,000 บาทนับสอง 456,000 บาทออนไลน์หมายเลข458 458,000 458,000 นับหนึ่ง 458,000 นับสอง 458,000 บาทออนไลน์ 30147 สู้ต่อ 60 ค่ะ 460,000 บาท 460,000 นับหนึ่ง 462,000 462,000 นับหนึ่ง 462,000 นับสอง 462,000 4,000 464,000 นับหนึ่ง 464,000 นับสอง 464,000 บาทออนไลน์ 6,000 ราคาเป็นค่ะ 466,000 บาท 466,000 บาทนับหนึ่ง 466,000 บาทนับสอง 8,000 468 เก็บราคาสู้ต่อไปตามราคาได้ 468,000 468,000 บาท 468,000 นับหนึ่ง 468,000 นับสอง 468,000 470,000 บาท 470,000 นับหนึ่ง 470,000 นับสอง 470,000 บาทออนไลน์ 2,000 เก็บราคา 472,000 บาท 472,000 บาทนับหนึ่ง 472,000 บาทนับสอง 472,000 บาทออนไลน์ 4,000 474,000 บาท 474,000 นับหนึ่ง 476 ราคาเป็นค่ะ 476,000 บาท 476,000 บาทนับหนึ่ง 476,000 บาทนับสอง 476,000 บาท 78 478,000 478,000 นับหนึ่ง 478,000 นับสอง 478,000 บาท ราคาทองออนไลน์หมายเลข 30147 สู้ต่อไปตาม 480,000 บาท 480,000 นับหนึ่ง 482,000 บาท 482,000 นับหนึ่ง 484,000 484,000 นับหนึ่ง 484,000 นับสอง 486,000 บาท 486,000 นับหนึ่ง 486,000 นับสอง 486,000 บาทค่ะราคาออนไลน์สู้ต่อ88 488 488,090 ค่ะ 490,000 บาท 490,000 นับหนึ่ง 490,000 นับสอง 490,000 บาทค่ะราคาออนไลน์หมายเลข 30147 มีมากกว่าไปสู้แข่งขันราคาได้ หากได้มากกว่ากด bid รับราคามาได้ ถ้าได้มากกว่าเรียนเชิญค่ะ 490,000 บาทออนไลน์หมายเลข 30147 490,000 บาทค่ะ นับ 3ขายค่ะ
ตลกขาย 490,000 บาทนะคะและได้ไปหมายเลข 30147 ค่ะ 30147 ประมูลได้ไป 490,000 บาทยินดีด้วยนะคะ